เลขเด่นสุดของเรานะครับ ก็คือเข้ามาทั้งหมดนะครับ8งวดแล้วทุกคนครับ ห้อง VIP เข้า6งวดแล้วนะครับ งวดที่แล้วให้72ตรงๆนะครับ วันนี้ก็จะให้โพคานวางทุกคนครับ แล้วก็เด่นสุด นะครับส่วน
แดดแรงมลภาวะหนัก สิวขึ้น ฝ้ากระ จุดด่างดำมาไม่พัก ทั้งที่เราทากันแดดทาครีมบำรุงแล้ว แต่ทำไมผิวยังพัง ต้องนี่เลยกันแดดพนาลาครบจบในหลอดเดียว กันแดดที่ไม่มันไม่อุดตัน และดูแลผิวไปพร้อมกัน มีให้เลือกถึง 2 สูตร แบบแรกคือ กันแดดไฮบริดหลอดสีขาว เนื้อบางเบา ไม่ผสมรองพื้น ตัวนี้วัยรุ่นชอบกันเยอะมาก บอกลาปัญหาสิวผิวแพ้ง่าย ทาแล้วสบายหน้าไม่เหนียวไม่เยิ้ม คัดสรรสารสกัดคุณภาพจากป่าอเมซอน ดราก้อนบัตช่วยลดรอยแดง ลดอาการอักเสบ ฟื้นฟูผิว ผสานเข้ากับเทคโนโลยีสารสกัดสูตรไฮบริดจากญี่ปุ่น ที่ออกแบบมาเพื่อผิวแพ้ง่าย บางเบาซึมไวไม่วอก แล้วก็ยังมีมารีนไกโคเจน จากทะเลโซนเมอร์ติเมลเนียนประเทศสเปน ที่มีความเข้มข้นสูง โดยเน้นปกป้องผิวจากรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าและแสงสีฟ้า เหมาะกับคนที่ไม่อยากแต่งหน้าเยอะ แต่ยังอยากผิวสวยและปกป้องอย่างเต็มที่ ส่วนอีกแบบคือกันแดด BB หลอดสีแดง เนียนเหมือนลงรองพื้นนิด ๆ ตัวนี้ดาราไลฟ์ขายกันเยอะมาก เพราะทาปุ๊บหน้าดูผ่อง คุมมันดีปกปิดรอยสิวจุดด่างดำด้วยมัลติวิตามินคอลลาเจน ฟื้นฟูผิวจากแดดด้วยแอสตาแซนทีน สารสกัดจากสาหร่ายสีแดงใต้ท้องทะเลลึกเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง จากทะเลแอตแลนติกเหนือ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส สุขภาพดีดูอ่อนเยาว์ไม่ต้องลงรองพื้นหลายชั้น เหมาะสำหรับใครที่เจอปัญหารอยสิว ฝ้ากระหน้าหมอง หรือวันที่ต้องรีบแต่ยังอยากดูหน้าสดใส ปกป้องครบทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าและฝุ่น PM 2.5 ปลอดภัยเหมาะกับผิวคนไทย ลองเลือกแบบที่ใช่สำหรับผิวคุณ และคุณจะรู้ว่าทำไมคุณถึงติดใจกันแดดพนาลา สนับสนุนโดยกันแดดพนาลา สนใจติดต่อ Line @พนาลา6395 หรือโทรไปที่ 0801422452 ส่งฟรีมีจัดเก็บปลายทาง มีโปรลดด่วนโทรเลย
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทุกคนเลย นะครับ วันนี้ทุกคนครับเราวิเคราะห์เด่นสุดกันนะครับ วันนี้ทุกคนครับเด่นสุดนะครับ ด้วยความที่เลขเราอ่ะทุกคนครับมันเข้ามา6งวดแล้ว นะครับ แล้ว3ตัวตรงเนี่ย ทุกคนครับมันเข้ามา2งวดแล้วนะครับ706กับ279ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ย มาจ้ะทุกคนครับ ทุกคนครับ พร้อมหรือยังพร้อมจะเป็นมหาเศรษฐีกันหรือยัง นะครับ เลขเด่นสุดของเรานะครับก็คือเข้ามาทั้งหมดนะครับ8งวดแล้วทุกคนครับห้อง VIP เข้า6งวดแล้วนะครับงวดที่แล้วให้72ตรงๆนะครับวันนี้ก็จะให้โพคานวางทุกคนครับแล้วก็เด่นสุด นะครับส่วนงวดเนี้ยทุกคนครับผมพูดตรงๆนะต้องมีเลข3แล้วแหละคือวันนี้ทุกคนครับวันนี้ผมจับปิงปองปู่ นะครับก็มีเลข3ไปศาลเจ้าพ่อเสือก็มีเลข3แล้วก็เลขธูปศาลเจ้าพ่อเสือก็มีเลข3นะครับคือมีเลข3หมดเลยอ่ะทุกคน ผมก็เลยคิดว่านะครับงวดเนี้ย3ต้องมาแล้วแหละนะครับทุกคนกดแชร์ให้หน่อยนะครับ อ่ะโอเค ทุกคนครับ นะครับครั้งนี้ผมเด่นที่2กับ3นะครับทุกคนครับก็มาน่าจะมา3แล้วแหละทุกคนครับเพราะว่าหยิบเลขปิงปองอะไรนะครับก็มีแต่เลข3มีแต่เลข3ครับ ทุกคนครับนะครับ เลขปลดหนี้ทุกคนครับวันที่1นะครับกุมภาพันธ์2569นะครับ นะทุกคนครับเลขปลดหนี้วันที่1นะครับกุมภาพันธ์2569นะครับเลขออกกับวันอาทิตย์ทุกคนครับ เลขออกวันอาทิตย์ที่1กุมภานะครับ69นะครับตรงกับขึ้น14ค่ำเดือน3นะครับปีมะโรงครับ เลขออกวันอาทิตย์ทุกคนครับมีเลข1ครับมีเลข1ครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับผมวงไว้ให้สมาชิกจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมติ๊กให้บอกว่างวดที่แล้วผมชอบ7มากทุกคนอ่ะ เดี๋ยวครั้งนี้ทุกคนครับเลขออกทุกคนครับวันที่1เนี่ย นะครับวันที่1ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า1จะมีเลขอะไรบ้างครับตัวแรกเลยที่ผมชอบคือ12 12 15 16 18แล้วก็19ระวังเบิ้ล11งวดนี้ทุกคนนะครับระวังเบิ้ล11นะครับทุกคนระวังเบิ้ล11นะงวดนี้นะครับอาจจะมา11ก็ได้นะงวดนี้ทุกคนครับเพราะว่าเลขออกวันอาทิตย์ด้วยทุกคนครับ กำลังวันมี1ด้วยนะครับระวังเบิ้ล11นะครับแต่ถามว่า1ที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยผมมาชอบ11ทุกคนเอาจริงๆเลยผมชอบ11กับ16แล้วก็15แค่นั้นนะครับแต่ถามว่าไอ้พวกนี้มีโอกาสมาได้ไหมมีโอกาสมาได้หมดเลยนะครับอ่ะต่อไปทุกคนครับเลขออกทุกคนครับวันอาทิตย์ต้นเดือนนะครับมี4มี5มี7ส่วนเลขวิ่งงวดนี้ทุกคนครับมี1มี4มี8อีกแล้วทุกคนครับ18ยิ่งน่าสนใจนะครับทุกคนครับมี1มี4มี8นะครับเพราะฉะนั้นเลขออกวันอาทิตย์ทุกคนครับก็มีเลข1เหมือนเดิมผมถึงบอกว่าถ้า1ผมชอบเนี่ยตอนนี้ผมเทใจไปที่11นะครับผมเทใจนะครับถ้าวันนี้เบิ้ล นะครับเบิ้ลน่ะซื้อ11เลย นะครับส่วนเลขออกเดือนกุมภาทุกคน ครั้งนี้เลขออกเดือนกุมภาทุกคนครับมีเลข0กับเลข3ผมบอกเลยนะครับว่า0กับ3นะครับจะมาให้ทุกคนเห็นแน่นอนอย่างน้อย1ตัวผมถามสมาชิกหน่อยครับระหว่างเลข0กับเลข3สมาชิกชอบตัวไหนกันมากที่สุดระหว่างเลข0กับเลข3สมาชิกชอบตัวไหนกันมากที่สุดครับ ส่วนสัตตเลขบอกว่าอะไรทุกคนครับครั้งที่แล้วสัตตเลขบอกว่า7เป็นธนาง9เป็นโภคาใช่ไหมครับมา7 9ตรงๆเลยมาทั้งเลข7แล้วก็เลข9ส่วนครั้งนี้ทุกคนครับสัตตเลขบอกว่า3เป็นธนัง9เป็นโภคาทุกคนครับ3ต้องมาแล้วแหละงวดนี้มีใครชอบ3เหมือนผมไหมผมว่า3ต้องมาแล้วแหละส่วนดวงไทยทุกคนครับลัคนาอยู่ในราศีมิถุนนะครับตานุรักษ์คือเลข4ลัคนาโทรถังสะทุกคนครับเป็นเลข4อีกด้วยนะครับกาลีเป็นเลข6นะครับครั้งนี้กาลีเป็นเลข6นะแล้วก็ทุกคนครับ9เป็นโคตรนวางในมหาจักรครับนะต่อไปทุกคนครับเราจะนะครับเราจะทุกคนครับเอาโหราศาสตร์กำลังดวงดาวทุกคนครับมาคำนวณนะครับครั้งที่แล้วทุกคนจำได้ไหมครับผมวางดาวที่ราศีมีนเห็นไหมครับแล้วก็ตรงนี้คือเลข2 7 2 9 3 ตัวตรงเลยที่เยื้องกันครั้งนี้ทุกคนครับเรามาดูนะครับว่าผมจะวางดวงดาวเนี่ยทุกคนครับที่ตำแหน่งไหน ผมยังวางตำแหน่งกำลังดวงดาวทุกคนครับอยู่ในราศีมีนเหมือนเดิมครับครั้งที่แล้วทุกคนเห็นไหมครับครั้งนี้ทุกคนครับเลข2หรือเลข4เนี่ยมันย้ายไปแล้วเห็นไหมมาดูครับทุกคนเห็นไหมครับผมบอกเลยครับว่าเลข9กับเลข7เนี่ยผมวางลัคนาที่ราศีมีนครับดาวประจำราศีมีนคือเลข5ดาวโคจรเห็นไหมครับคือ7กับ9เห็นไหมครับไอ้7กับ9ทุกคนครับเห็นไหมครับเนี่ยโคจรแล้วที่ผมวางลัคนาเนี่ย7กับ9เนี่ยมันเด่นมากทุกคนครับนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมเนี่ย7กับ9เนี่ยคู่กันเลยนะครับผมก็ยังวางตำแหน่งเดิมนะครับผมวางดาวกระดุมพระทุกคนครับที่ราศีมังกรครับดาวกระดุมพระที่ราศีมังกรนะครับก็คือดาวประจำราศีมังกรก็คือเลข9เห็นไหมครับดาวโคจรทุกคนครับเห็นไหมครับ316เห็นไหมครับและผมก็วางดาวราพะทุกคนครับที่ราศีเมษครับดาวประจำราศีเมษทุกคนครับคือเลข0นะครับ0ก็คือมฤตยูนั่นแหละครับทุกคนครับครั้งนี้ไม่มีดาวโคจรครับผมทำมุม180องศาทุกคนครับได้ดาวเด่นดังนี้เดี๋ยวเรามาดูดาวเด่นงวดนี้กันครับทุกคนครับว่าจะเด่นอะไรทุกคนนะครับดาวเด่น5ตัวดาวเด่น5ตัวทุกคนครับได้แก่3 9 3 9 7 0 6ครับ3 9 7 0 6ทุกคนครับดาวเด่น5ตัวครับ งวดที่แล้วทุกคนครับเด่นสุดนะครับผมให้72นะครับมา72ตรงๆนะครับเดี๋ยวงวดนี้ทุกคนครับพอเราได้ดาวเด่น5ตัวมาแล้วนะครับทุกคนผมจะนะครับมาให้สูตรเด่นสุดครับสูตรเด่นสุดของเราทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกคนครับ8งวดนะครับเด่นสุดครับ ตัวแรกทุกคนครับเด่นสุดนะครับคือ05ครับ ผมกลัวแบบ ต่อไปครับ60ครับ07ครับ07ครับ นะครับ07ครับนะครับ ต่อไปครับทุกคน90ครับ นะครับต่อไปครับทุกคนครับ35ครับ35ครับ ต่อไปครับ36ครับ นะครับ ต่อไปครับ37ครับ37 37ครับ อ่ะต่อไปครับทุกคน83ครับ83ต่อไปครับ96ครับ นะครับอ่ะต่อไปครับ97ถ้าใครจะเข้าห้อง VIP ทุกคนครับต่อไปครับ78ครับ ต่อไปครับระวังเบิ้ล11ครับระวังเบิ้ล11ครับทุกคนนะครับระวังเบิ้ล11
สนับสนุนโดยกันแดดพนาลา สนใจติดต่อ Line @พนาลา6395 หรือโทรไปที่ 0801422452 ส่งฟรีมีจัดเก็บปลายทาง มีโปรลดด่วนโทรเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากอาจารย์ ฝากด้วยนะครับ